หน้าหนาวอุบัติเหตุก็เสี่ยงเกิดขึ้นง่ายนะครับ ถนนลื่นอุบัติเหตุก็จะเยอะ บางทีรถลากรถจูงก็ ทำงานหนักครับ ยุ่ง บางทีเราเป็นอะไรกว่าจะมาถึงเราหลายชั่วโมงนะ สวัสดีอีกแล้วครับผม สวัสดีจากรัฐไวโอมิงนะ ไวโอมิงก็อยู่ทางตอนซ้ายนิดนึงนะครับ สภาพอากาศก็ ค่อนข้างแย่นะตอนนี้นะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ แย่จนปิดถนนครับ แต่ว่าก็ทัศนวิสัยก็ ค่อนข้างลำบากครับ ตอนนี้อากาศ ลบประมาณลบสิบได้ครับ ยังไม่บวกลมพัดนะครับ เอ่อถนนเป็นน้ำแข็งนะฮะ สังเกตว่าข้างล่างนี่เป็นน้ำแข็งนะครับเนี่ย เห็นหิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนครับ แต่ด้วยอากาศที่เย็นจัดนะ มันก็เลยพัดเป็นฝุ่น แต่ที่รถวิ่งวิ่งเนี่ยมันเป็นน้ำแล้วมันก็เป็นน้ำแข็งครับ ถ้าว่าอากาศจะแย่ไปเงี้ยหลายหลายโลอยู่ฮะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะขึ้น ไอ ยี่สิบห้า เหนือนะครับ ไปสักพักหนึ่งมันจะหลุดจากจากเนี่ยฮะหมอกหิมะอะไรพวกเนี้ย มันก็จะดีขึ้น แต่มันจะเย็นครับ แต่ว่ามันจะไม่มีคิดว่าไม่น่าจะมีแบบนี้นะ เท่าที่ผมเช็คสภาพอากาศนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตกบ่ายๆนี่ ลมจะแรงถึงเกือบเกือบเอ่อลมกระแทกนะครับ ที่แบบเป็นแรงปะทะน่ะ อาจจะเกือบสูงถึงเอ่อ ประมาณหกเกือบเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้อันตรายมากทุกคน รัฐเมืองนี้ครับชายเยนเนี่ยไวโอมิงเนี่ย ขึ้นชื่อมากครับเรื่องลมแรง ไม่ว่าช่วงไหนของปีหน้าร้อนหรือหน้าหนาวลมจะแรงมากๆครับ แรงชนิดที่แบบว่า ถ้ารถเปล่าเนี่ยวิ่งหน้าร้อนเนี่ยครับ มันกระแทกทีเนี่ย รถสามารถรถบรรทุกนะครับ สามารถพลิกคว่ำได้เลยนะฮะ ขึ้นชื่อมากครับชายเยนไวโอมิงถ้าถามคนขับรถบรรทุกในอเมริกาจะรู้ทันทีฮะเมืองที่ลมแรงๆ ขึ้นชื่อในอเมริกาเมืองอะไร เมืองนี้ครับ สภาพอากาศก็อย่างดูดิแย่นะ แต่ว่าเท่าที่ผมเช็คเรดาร์เรดาร์เช็คจากตรงไหน เช็คจากแอป สภาพอากาศมือถือครับ มีมากมายหลายแอปไปดาวน์โหลดมาได้นะครับ สามารถเช็ค ทิศทางลม เช็คอุณหภูมิณปัจจุบันเมืองนั้นๆ เราสามารถเลือกได้นะครับ ลมแรงเท่าไหร่มุ่งหน้าทางไหน เอ่อจุดต่ำสุดของอากาศอยู่ที่เท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ มันจะบอกรายละเอียดนะครับ แล้วเมื่อถ้ามันมีพายุหรือ มีอะไรที่มันเตือนมันจะขึ้นตัวแดงโชว์ในแอปนั้นนะ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ ว่ามันเตือนในโซนของเขต county ไหนหรือเขตไหนบ้างของรัฐรัฐนั้นอะไรเงี้ยครับ มันก็จะแจ้งบอกนะ เมืองไหนให้ระวังระวังอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเมืองเอ่อเมืองเนี้ยน่ากลัวของมันเลยคือเรื่องลมครับ แล้วก็มันมีผลกระทบมากๆ ต่อถนนที่เป็นน้ำแข็งอย่างนี้นะฮะคือถ้าเราวิ่งรถนิ่งๆ ไม่มีลมเนี่ย เราวิ่งบนน้ำแข็งมันยังพอไปได้นะครับ มันยังไปตรงๆได้ แต่หลายๆ คนเสียหลักจากลมก็เยอะ เนื่องจากเราวิ่งบนน้ำแข็ง มันลื่น พอลมกระแทกเข้าจังๆแรงๆเนี่ยครับ เวลามุดใต้สะพานเนี่ยไม่มีลม พอหลุดสะพานไปปุ๊บลมกระแทกปึ้ง รถบรรทุกมันเสียหลักได้ครับ ลมก็น่ากลัวนะครับ แต่ณตอนนี้ลมก็พอให้รู้สึกแต่ยังไม่แรงเหมือนปกติที่เคยเป็นทุกครั้งแต่ถนนเป็นน้ำแข็งครับ รัฐไวโอมิงตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไวโอมิงนะครับ หวังว่าเดี๋ยวขึ้นเหนือไปเนี่ยอีก ประมาณสิบโลเนี่ยเดี๋ยวจะตวัดขึ้นไอยี่ห้าเหนือครับ วิ่งเหนือไปสักพักหนึ่งน่าจะหลุด จากสภาพแบบนี้ละ ผมพยายามหาซื้อนี่ทุกคนอากาศตอนนี้มันติดลบ ผมพยายามหาซื้อน้ำยากันแข็งครับหาไม่ได้เลยทุกคน มันคนมันไปซื้อหมดอะวอลมาร์ทอะ แล้วห้างสรรพสินค้าใหญ่เนี่ยมันขายถูกไงมันขายขวดละสี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อย แต่ถ้าเราไปซื้อตามปั๊มครับปั๊มมันขายขวดละพันอะไซส์เดียวกันเลยอะ แล้วผมมีเหลืออยู่เกือบเกือบขวดตอนนี้ผมใส่ไปแล้วแล้วเดี๋ยวก่อนที่ผมจะถึงลูกค้าเนี่ยซึ่งเหลือประมาณเจ็ดร้อยโล เดี๋ยวผมจะเติมปั๊มสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเส้นเล็กครับอันนี้ยังเป็นเส้นหลักนะ เส้นเล็กจะลำบากกว่านี้นะเมืองแต่ละเมืองก็จะไกลกันมากครับ ผมอาจจะเติมน้ำมันยัดให้เต็มถังเลยแล้วเดี๋ยวอาจจะลงซื้อซื้อน้ำยากันแข็งที่ ปั๊มรถบรรทุกครับแล้วก็ เติมยัดไว้เลยนะครับก็ยอมซื้อแพงหน่อยมันหาซื้อไม่ได้จริงๆนะ คนเหมาหมดครับรถบรรทุกอ่ะ มันไปเจอมันก็ไปเหมากันหมด ดูดิเห็นไหมมันเป็นเหมือนหมอกเลยทุกคน หมอกหิมะ ฝุ่นหิมะดูเวลาเห็นรถวิ่งไหม มันเย็นจัดครับหิมะที่ตกลงมามันก็ยังไม่แข็งเออมันยังไม่อยู่กับที่นะมันก็จะปลิวเป็นฝุ่นอย่างเงี้ย แต่ใต้ล่างเนี่ยมันคือน้ำแข็งครับเพราะว่าเมื่อคืนรู้ได้ยังไงก็คือ ดูจากสภาพอากาศครับเช็คก่อนผมวิ่งมาผมก็ทำการบ้านนะครับ เปิดดูว่าเมืองข้างหน้าอีกร้อยโลเป็นยังไงเมืองต่อไปอีกสองร้อยโลสภาพอากาศเป็นยังไงช่วงไหนหิมะตก เราก็จะได้ระวังถูกนะครับ ถ้าสภาพอากาศแย่ๆมากๆทุกคนมันมีการปิดถนนนะครับทุกคนเห็นป้ายไม้ไม้กั้นนี่ไหมแล้วมันจะมีป้ายก่อนถึงเนี่ย มันจะกระพริบถ้าถนนปิดอ่ะมันจะกั้นป้ายลงแล้วก็กระพริบไฟครับบอกให้คนออกทางเบี่ยงออกไปไปหาที่จอด ก็เกิดขึ้นบ่อยครับหน้าหนาวนะ แต่อันนี้คือไม่ได้แย่มากครับ ไม่ถึงขั้นที่ถนนจะปิดถ้าหิมะตกหนักๆจนแบบลมแรงด้วยอะไรด้วยแล้วเขาทางรัฐเขาดูแล้วไม่ปลอดภัยอ่ะเขาจะสั่งปิดถนนครับ ถามว่าปิดนานขนาดไหนมันแล้วแต่ครับบางทีสองวันก็มีครับสามวันก็มี เอ่อแต่ส่วนมากเขาก็จะมีรถมาเกตแหละแล้วก็พยายามทำความสะอาด ก็ เป็นเรื่องปกติของอาชีพขับรถครับ เมื่อเมื่อก่อนผมวิ่งทั่วประเทศ ผมก็เจออย่างเงี้ยบ่อยครับ เจอไปติดอยู่ภูเขามั่งเขาหิมะตกข้างล่างแห้ง แต่ภูเขาปิดไม่ให้รถขึ้น ผมก็เป็นอะไรที่ไหนนะข้างบนน่ะหิมะมันตกครับ บางทีสิ่งที่เราเห็นข้างล่างเนาะกับข้างบนมันสูงเนาะมันไม่เหมือนกันอ่ะ เนี่ยเห็นไหมป้ายเนี่ยมีกระพริบไฟบอกเนี่ย เวลาที่แบบว่า ถนนจะปิดนะครับ รถทุกคันก็จะไปหาจอด ปั๊ม รถบรรทุก ถามว่าเราอ้อมไปเส้นนอกได้ไหมได้ครับ แต่สภาพนอกอ่ะ ถ้าข้างบนแย่นะ ถนนรองอ่ะ เขาจะเข้าไปทำความสะอาดไม่ถึงครับ เพราะว่ารถเขาจะมารถหลวงเขาจะมาทำถนนหลักก่อน <coughs> บางทีถ้าเราวิ่งเส้นนอก เราอาจจะเจอหิมะที่หนากว่าเดิมครับ อาจจะไปติดลม เรียกรถไปลากก็ไกล อาจจะเสี่ยงหนีเสือป่าจระเข้ได้นะ ตอนนี้ใช้ว่าความเร็วอยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง แต่ทางหลวงเขาติดป้ายไว้เมื่อกี้ว่าทางรัฐอ่ะ แนะนำว่าให้วิ่งประมาณ เก้าสิบ เห็นไหมมันเงาเงานะน้ำแข็งทั้งนั้นครับถามว่าอย่างนี้ถึงขั้นต้องจอดไหมก็ไม่ถึงขั้นต้องจอดนะทุกคน ทั้งนี้นั้นถ้าถนนเขาไม่ได้ปิดอ่ะ
Miles, take exit three fifty-nine C on the right to I twenty-five North.
เราก็ยังไปได้นะก็ ไปช้าๆเอา แต่ว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะแล้วแต่คนนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันมีน้ำหนักกดไม่เท่ากัน บางคนรถหนักๆมันก็จะได้ traction ที่ดีกว่า คนเขาก็กล้าวิ่ง รถเบาๆหน่อยก็ลำบากหน่อยก็อาจจะไม่กล้าวิ่งหรือจอด เห็นไหมนะรถนั้นเป็นอะไรนะวิ่งช้าๆนะ รถเสียมั้งมันก็แล้วแต่ความกล้าของคนนะครับ แล้วแต่น้ำหนักรถด้วย รถหนักลมก็ต้านลมได้ดีหน่อย สู้กับลมไหวก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขึ้น ไอ ยี่สิบห้า นะครับ ไอ ยี่สิบห้า เนี่ย ขึ้นไปแปะที่ ไอ เก้าสิบ หรือเส้นเหนือนะครับ ในรัฐเอ่อมอนทานาถ้าลง ไอ ยี่สิบห้า ไปก็นู่นยังลงไปยังนิวเม็กซิโกนั่นครับ ก็ยาวอยู่ เส้นหนึ่งเนี่ยทางหลวงเนี่ยทางหลักข้ามรัฐเนี่ยหลายพันโลนะทุกคน ไม่ใช่หลักร้อยนะครับ เป็นพันพันโลนะ ลื่นมาก
Take exit three fifty-nine C on the right to I twenty-five North.
ไอ ยี่สิบห้า North ถ้ามันหนาวไปเลยนะหนาวสุดๆแต่ถ้าถนนดีอ่ะไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่หรอกเต็มที่ก็กลัวเรื่องระบบลมแข็งน้ำมันแข็งแค่นั้นครับแต่ว่า สภาพการขับเนี่ยมันก็จะผมว่ามันยังง่ายกว่านะขอให้ถนนแห้งเถอะ มันน่ากลัวตอนถนนเป็นอย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ช่วงโค้งๆอย่างเงี้ย ต้องค่อยๆนะเดี๋ยวมันถลาย รถหนักๆเนี่ยเราโอ้ยได้เสียหลักทีทุกคนเลยเอาไม่อยู่เลยล่ะ
Continue on I twenty-five.
เห็นไหมรถคนเขาจะแปะเลนขวากันก็จะเป็นร่องให้เราเห็นได้บ้างฝั่งโน้นไม่ค่อยมีรถวิ่งไงเสียวลื่น เฮ้ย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 ลูกพี่ วันนี้เสาร์อาทิตย์ด้วยนะโอ้หวังอย่างเดียวเลยอย่าให้รถเป็นไรนะ หาอู่ยากครับ และแต่ละเมืองไกลกันด้วย กว่าจะถึงแต่ละเมืองแต่ละหาอู่ได้เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวผมวิ่งไปสักหน่อยนึงเนี่ยนะประมาณสามร้อยกิโลครับอันนี้ผมจะแยกเส้นเล็กเลย แยกเส้นเล็กไปครับ โอ้โหไกลขึ้นเขาลงเขาอ่ะ แล้วผ่านเมืองเออ เมืองเล็กเมืองน้อยครับไม่ค่อยมีอู่ไม่ค่อยมีอะไรนะ ไปประมาณสามร้อยยี่สิบกว่าโลครับ ต้องวิ่งเส้นเล็กไปอ่ะ เดี๋ยวต้องยัดน้ำมันยัดอะไรให้เรียบร้อย เวลาผมจะวิ่งเส้นไหนไปไกลๆผมก็จะเปิดแอปอ่ะ กดไปเลยว่าเมืองนี้เมืองนั้นเมืองนั้น save ไว้เลยครับ แล้วเราก็ไล่ดูเพราะว่าบางทีอากาศเปลี่ยนแปลงครับไล่ดูทีละเมืองทีละเมือง ว่าเราไปถึงตอนนั้นเวลาเท่าไหร่สภาพอากาศเป็นยังไงเย็นไหมหนาวไหม หิมะตกไหม หน้าหนาวอุบัติเหตุก็เสี่ยงเกิดขึ้นง่ายนะครับ ถนนลื่นอุบัติเหตุก็จะเยอะ บางทีรถลากรถจูงก็ ทำงานหนักครับ ยุ่ง บางทีเราเป็นอะไรกว่าจะมาถึงเราหลายชั่วโมงนะ เสื้อผ้าผ้าห่ม น้ำดื่มก็ต้องเตรียมไว้ครับ ถุงทรายถุงร้อนอะนะ มันจะมีถุงร้อน ใส่ถุงมือไว้อะไรเงี้ย ให้มันให้ความอุ่น ถุงมือถุงเท้า เวลาวิ่งบนหิมะแสบตานะทุกคน มันขาวจั๊วะไปหมดเลยอะตานะ ที่ต้องใส่แว่นแสงมันสะท้อนครับ อ่า ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงทุกคน ก็หลุดออกมาจากโซนหิมะแล้วนะครับ อากาศน่าจะ ดีขึ้นแล้วนะ จากที่เช็คเรดาร์ อาจจะหนาวอย่างเดียวครับ แต่ว่าไม่หิมะแล้วแหละ ค่อยยังชั่วหน่อยนะ ค่อยทำความเร็วได้ครับ เมื่อกี้วิ่งมาช้าๆนะ เก้าสิบร้อยนึง เส้นตรงนี้ให้เหยียบได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคน ทั้งรถเล็กรถใหญ่ครับ โอ้ย ค่อยโล่งหน่อย เวลาไม่มีหิมะโคตรโล่งเลยวิ่ง ทำเวลาได้ นี่ฮะ ไปหาแวะเติมน้ำมันก่อน โอ้ พอหลุดช่วงพายุมาดูดินะ แหมวิวทิวทัศน์สวยเลย ชอบอ่ะ เนี่ยทุกคน แม่งประเทศใหญ่เนาะ เจอสภาพอากาศเป็นช่วงๆฮะ ดูดิ สวยอ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละครับเขาอ่ะ สวยไหม ไวโอมิง ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มแล้วทุกคน <laughs> โทษทีลืมถ่าย เนี่ยเหตุผลที่ เอฟ ซี เรียกขอเรียกร้องขอให้ผมอะ ถ่ายคลิปนานๆได้ไหมถ่ายทั้งวันได้ไหมมันเป็นอย่างนี้แหละครับ เวลาที่ผมรีบหรืออะไรเงี้ยมันมีชั่วโมงควบคุมผมต้องรีบอาบน้ำอาบท่าเติมน้ำมัน แล้วบางทีผมก็ลืมอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ปะติดปะต่อแต่นี้ก็เลยไม่อยากถ่ายแบบ ยาวๆหรือทั้งวันเพราะว่าบางทีมันมันไม่มีเวลาจริงทุกคน อย่างเงี้ยเดี๋ยวฟ้ามืดผมต้องรีบไป เพราะว่าผมไม่อยากขับกลางคืนนะหิมะมันกำลังตกครับ ก็แบบต้องรีบทำเวลาอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายยาวๆเนี่ยเติมน้ำมันเสร็จแล้วเสร็จก็ลืมโชคดีนึกขึ้นได้ก็เลยแบบหยิบขึ้นมาบอกก่อนอะไรเงี้ยกลัวไม่มีที่จบคลิป ก็นั่นแหละครับตอนนี้เติมน้ำมันไว้เต็มถังนะ อ๋อเพราะว่าเราจะเข้าไปเส้นเล็กแล้วครับจะไม่มีปั๊มละไปประมาณ เอ่อสามร้อยห้าสิบโลได้ครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวต้อง รีบไปก่อนฟ้าจะมืดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะวิ่งลำบากนะครับ เอาว่าเดี๋ยว ผมขอตัวออกเดินทางดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ